สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส Channel นะครับ ในวันนี้เรามาพบกับเกม Ark Survival Mobile ในโหมด Brutal นะครับ และก็วันนี้ผมจะมารีวิวสโตร์ผักของผมนะ ไม่สิ เป็นสวนนะครับ เป็นสวนผักนะ ไม่ใช่แค่ผักนะ จะมีพวกเบอร์รี่ แล้วก็พวกเลมอนอะไรเยอะแยะนะ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ปลูกเลย และก็ผมได้ทำไว้ดีมากกว่าจะหาทรัพยากรได้นะครับ ทุกคนดูเลย แต่ก็วันนี้ <laughs> ก็มีแค่สโตร์ผักนะ เพราะว่าผมไม่มีทรัพยากรพอที่จะสร้างบ้านต่อนะครับ ก็เลยใช้ชีวิตอาศัยอยู่ในสโตร์ผักนี่แหละ ถ้างั้นผมจะมาใส่ปุ๋ยเลยดีกว่านะ ส่วนปุ๋ยของผมเนี่ยผมก็จะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ได้ทำไว้เยอะเลย ปุ๋ยเนี่ยเอาจริงเนี่ยผมก็ได้คราฟเอาไว้เยอะมากนะครับ ใช้เวลาหลายวันเลยทีเดียวนะ ถ้าหากคราฟเองนะครับ แต่ว่าผมยอมรับนะว่าผมเนี่ยพึ่ง God Mode นะครับ เพราะผมไม่มีเวลาที่จะมา รอให้ได้ปุ๋ยแต่ละถุงเลย ต้องขออภัยจริงๆนะ โอเค ใส่ไปในทีละแปลงนะครับ แปลงผักทุกแปลงนะ ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ผมสร้างไว้เยอะมากเลย สร้างไว้เยอะกะให้เอาง่ายๆผมกะให้สวยนะครับ ให้ดูดีก็พอ เอาจริงเนี่ยเราก็ปลูกตรงไหนก็ได้นะ จะปลูกไว้ตรงที่ข้างบ่อน้ำก็ได้ ขอแค่มีน้ำลดได้นะครับ มีน้ำให้มันไหลผ่านได้ถึงนะ โอเค ตอนนี้เราก็เติมปุ๋ย ทุกแปลงแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่เมล็ดพันธุ์ผักนะครับ หรือพืชผักนั่นเองนะ ส่วนเมล็ดพันธุ์เนี่ยตอนนี้เรายังไม่สามารถฟาร์มด้วยตัวเองได้นะ ถึงเราจะฟาร์มด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่ามันได้น้อยอะมันจะสุ่มอะมีโอกาสน้อยมากที่เราจะได้ หรือผมจะใช้พาราซอในการฟาร์มเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะ เพราะงั้นผมก็เลยคิดว่าผมจะไปจับไดโนเสาร์พวกตัวฟาร์มพืชนะครับ นี่ก็จะเป็นที่ขี่ของเจ้าไทรเซราทอปนะครับ แต่ว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ คลิปจับไทรเซราทอปเพราะงั้น นี่ไง คลิปนี้ผมจะมาจับ Stegosaurus ต่อเลยนะครับ เป็นไดโนเสาร์ตัวที่ผมยังไม่เคยจับและทำคลิปลงนะ ส่วนวัตถุดิบที่จะทำที่ขี่ของมันนะ ก็จะมี hide แล้วก็ไฟเบอร์นะครับ และก็จะมี เป็นไม้นะครับ วัตถุดิบไม่เยอะ โอเค ผมได้ไปเจอสเตโกตัวหนึ่งไว้ละ ถ้างั้นผมจะขี่พาราซอไปเลยนะ เพื่อที่จะไปจับ Stegosaurus นะครับ คือผมอาจจะไม่มี เสียงดนตรีประกอบคลิปนะครับหรือว่าเสียงเอฟเฟกต์อะไรใดๆนะเพราะว่า ตั้งแต่ผมอัปเดตไอไม่รู้ว่าเป็นแอป น่าจะเป็นแอปส่ง แอปแชร์นะครับหรือไม่ก็เป็น CapCut หรือเปล่าไม่รู้นะ ตั้งแต่ผมอัปเดตตั้ง2แอปนี้มาเนี่ยมันรู้สึกว่าจะดึง เอฟเฟกต์เสียงเนี่ยใส่ใน CapCut ไม่ได้นะครับเป็นของระบบ iOS นะ ผมไม่รู้เป็นอะไรอะมันดึงเข้ามาไม่ได้อะ เพราะงั้นแต่ละคลิปของผมเนี่ยก็เริ่มจะไม่มีเอฟเฟกต์เสียงนะครับผมอาจจะทำแบบนี้เพียวๆเลย อาจจะไม่ค่อยสนุกนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคสเตโกตัวนั้นก็อยู่ข้างหน้านี่เองนะ มีเทอริซิโนแล้วก็สไปโนด้วยนะ เดี๋ยวเตรียมธนูที่เราทำภารกิจได้นะครับ แต่ยังไงก็ไม่น่าจะฆ่าสไปโนหรือว่าเทอรี่ได้นะ เพราะว่าเราไม่มีเกราะนะครับแล้วก็อาวุธของเราไม่แรงพอ ดูสเตโกตัวนี้ก่อนนะ เวล45เองนะ น่าจะเป็นเพศเมียนะครับเพราะว่ามันไข่เอาไว้ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวมาดูอีกตัวมันมี2ตัวที่ผมเจอไว้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตฆ่าเจ้ายูท่าแรปเตอร์ก่อนนะ มา ชึบ เรียบร้อยสเตโกตัวที่ผมเล็งเป้าไว้ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะตัวที่อยู่ตรงนี้เมื่อครู่นี้นะ เดี๋ยว ขอเคลียร์ก่อนนะ เรียบร้อย นี่ไงครับ เดี๋ยวดูเวลก่อนนะ เป็นเวล270เป็นเพศเมียด้วยนะครับโอเค ถ้างั้นเราจะมาจับสเตโกตัวนี้เลย คือในการที่เราจับสเตโกเนี่ยมันก็จะยากกว่าไทรเซราทอปหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าไทรเซราทอปเนี่ยมัน คือเวลาเราจับด้วยเบอร์รี่เนี่ยมันจะกินอาหารได้เร็ว ส่วนเจ้าสเตโกเนี่ยมันกินช้านะครับ โอเค ค่าสลบ 8,500 นะ ถ้างั้น มาใส่ลูกธนูเป็นพิษแมงกระพรุนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นที่สูงก่อน ขี้เกียจวิ่ง ตรงนี้น่าจะได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ยิงไปเลย โอเค ค่าสลบขึ้นถึง 1,000 เลยนะ ถือว่าเยอะ เดี๋ยวยิงไปต่อนะครับ เวลสูงขนาดนี้เนี่ยถ้ามันตบเราทีเดียวนะไม่สิมันฟาดหางใส่ทีเดียวเราน่าจะเจ็บมากเลย ค่าสลบเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โดนหางตบทีเดียวกระดูกขาหัก พอกระเด็นมาไกลก็ตายเลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย ก็อย่างว่านะครับมันเป็นโหมดบลูตอนนะครับและก็ตอนนี้เรายังไม่มีเกาะด้วยซ้ำอะ เรามีแค่เสื้อผ้าเสื้อหนังธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะ ชุดเกราะอะไรเนี่ยผมก็ยังไม่ได้คราฟเลย โอเคเราต้องรีบไปนะ เพื่อไม่ให้ค่าสลบของมันลดลงเยอะนะครับ ตอนนี้เมื่อครู่นี้เนี่ยผมได้ส่องดูก็คือค่าสลบของมันเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 4,000 ละ ก็ถือว่ามาครึ่งทางละ เดี๋ยวผมต้องรีบวิ่งไปละ อะไรวะ โดนฟาดหางทีเดียวเนี่ยก็คือล่วงเลยนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลย นะ มาถึงละดีนะที่ไม่ไกลมาก โอเค เตรียมลูกธนูมาเลย อ๋อใช่ตัวสีเขียวเนี่ยเลย ตัวนี้แหละ ค่าสลบขึ้นถึง 6,000 แล้วนะครับเห็นไหมเดี๋ยวจะวิ่งยิงเลย นี่โดน ชึบ โดนจะหลับไหม จะหลับไหมเหลือแค่นิดเดียว หลับเรียบร้อย เอาทางโน้นยูท่าไล่ตบพาราซอ นี่ยิงเข้าไป จะสลบ โดนพาราซอด้วย <laughs> พาราซอตายเลยนะครับ ตัวนี้ก็ โดนเข้าไปอีก หลับนี่ค่าสลบแรงมากนะครับพิษแมงกระพรุน และก็ ลูกดอกเนี่ยจะรุนแรงขึ้นค่าสลบจะรุนแรงขึ้นตามที่อาวุธของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอมาเก็บของก่อนนะ โอเค เก็บของที่หล่นก่อนนะ ในนี้มียาคูณ10นะครับนี่ไง ยาคูณ10เนี่ยก็ได้มาจากภารกิจฆ่าปิรันย่านะครับ คือผมเคยทำคลิป ทำภารกิจฆ่าปิรันย่าไว้แล้วนะ ของตอบแทนของมันก็คือยาคูณ10ถ้าใครยังไม่เคยดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ น่าจะเป็น EP เท่าไหร่นะ ประมาณ EP ที่3หรือว่าที่4นี่แหละผมก็จำไม่ได้ เดี๋ยวขอฆ่ายูทาพวกนี้ก่อนนะเอาเนื้อด้วย นะเนื้อพาราซอ โอเค พวกยูทาพวกนี้ ขอเก็บเนื้อไปเลย เก็บให้หมดนะครับ แล้วก็พาราซอของเราก็มาอยู่ใกล้ๆนะ มีไข่ออกมาด้วย คือพาราซอเนี่ยผมเอามาเป็นพาหนะเท่านั้นนะครับไม่ได้เอามาเพื่ออะไรนะ แต่ว่าถ้าเวลสูงมันก็สามารถสู้ได้แหละเหมือนพาราซอผมเนี่ย น่าจะสู้กับพวกตัวอ่อนๆได้บ้างนะครับ อย่างเช่นพวกยูทาเนี่ยหรือว่าเจ้าไดโล นะเดี๋ยวขอฆ่าเจ้านี่เลยแล้วกัน นี่ ผมละอยากจะเล่น ARK PC มากเลย แต่ว่า กะจะซื้อคอมมาสักหน่อยนะแต่ว่า เงินดันได้เอาไปใช้อันอื่นก่อนนะ ใช้อย่างอื่นก่อนนะ ก็เลยไม่มีตังค์พอที่จะซื้อคอมนะครับ ถ้างั้นในระหว่างนี้ผมก็ต้องรอค่าหิวของมันลดนะครับ และก็ในระหว่างที่รอเนี่ยผมก็จะขออนุญาตตัดคลิปไปเลยนะ โอเคครับ และตอนนี้ก็น่าจะได้ที่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะให้อาหารของมันเลยนะครับ เพราะว่าค่าหิวของมันก็ลดลงบ้างแล้ว ผมได้ใช้เวลาประมาณ1คืนนะครับ 1คืนหรือ2คืนวันนี้ เล่นอยู่ไปหยกๆนะ แต่กลับลืมเฉยอะ เดี๋ยวเบอร์รี่จากตัวพาราซอมาให้มันนะครับ ผมว่าน่าจะตื่นอยู่นะ น่าจะได้อยู่ โอเค ยัดเบอร์รี่เข้าไปเลย ถ้ามันฟื้นเนี่ยก็จะบวกให้127เวลนะครับ ก็จะเป็นเวล300กว่านะ ส่วนยาคูณ10เนี่ยผมได้ยัดเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่ขี่ของมันเนี่ยผมก็ได้หาวัตถุดิบคราฟเรียบร้อยนะครับ อยู่ในตัวมันเนี่ย ใส่เบอร์รี่เข้าไป โอเค ขึ้นทีละ 3% นะ เดี๋ยวรอดูแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะได้อยู่นะ น่าจะตื่นอยู่ ตัวใหญ่มากนะครับ สเตโก ดูมุมมองนี้ ถ้าดูมุมมองนี้เราจะเห็นความตัวใหญ่แล้วก็ความท้าทายของพวกสัตว์เยอะขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเป็นมุมมองบุคคลที่3นะ เราก็จะดูเหมือนว่าสัตว์ที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยมันไม่ตัวไม่โต ตัวไม่ใหญ่อะ แต่ดูมุมนี้เนี่ยใหญ่มากเลย สเตโก โอเค น่าจะได้อยู่หรือเปล่านะ 50% แล้วตอนนี้ ผมก็ทำได้แค่รอดูนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ เอา เจ้าสามเขาตัวนั้น จู่ๆมาชนสไปค์ของเราเฉยเลย สิ่งที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือมือใหม่นะ ให้คราฟสไปค์พกไว้รอเลยนะ เวลาเราจะไปจับสัตว์ตัวอื่นเนี่ย มันค่อยจะสะดวกขึ้น อย่างที่ผมทำนะครับ ทำไว้แค่ไหนก็ได้นะ แต่ว่า เพราะว่ามันจะดึงดูดสัตว์ตัวอื่นนะครับ นั่นไง โอเค สเตโกของเราก็ตื่นขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เป็นเวล 396 นะครับ เลือดอยู่ที่ 9,000 ถือว่าเยอะเลยทีเดียวอะ ใส่ที่ขี่เรียบร้อย โอเค ถือว่าตัวใหญ่ใช้ได้นะครับ สเตโก ผมไม่ได้จับนานนะ ก็เลยจำมุมมองการขี่ของมันไม่ได้ ทุกคนดูเทียบกับพาราซอดิ พาราซอกลายเป็นเด็กไปเลย เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเลย มุมมองนี้ เดี๋ยวดูมุมมองอีกมุมมองนะครับ ทุกคนดูดิ ขนาดตัวนี้ห่างกันลิบลับเลย ส่วนการโจมตีเนี้ยก็จะมีแค่ท่าฟาดหางนะครับ สเตโก ท่าอื่นไม่มีนะ เลื่อนขึ้นก็ไม่มีอะไรอะ เลื่อนลงก็ไม่มีอะไรนะครับ มีแค่ท่าฟาดหางนะครับ ไม่เหมือนกับเจ้าสามเขานะ โอเค ทีนี้ผมก็คิดว่า หลังจากนี้ผมก็จะเก็บสไปซ์ต่อนะครับ เพราะว่าหาวัตถุดิบคราฟยากพอตัวนะ ผมบอกเลย ต้องใช้หายเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวหยุดมันไว้ก่อนนะ สไปซ์เนี่ยจำเป็นนะครับ ผมบอกเลย เราพกไว้ตลอดเวลาเลยดีกว่า เวลาเราไปจับ สมมุติว่าไปจับนกไปจับอะไรเนี่ย เราก็วางกั้นเอาไว้นะครับ เผื่อมีแรปเตอร์มาก่อกวน มันก็จะสนใจสไปซ์กว่าเรานะ เป็นข้อดีมากๆนะครับ ที่มีสไปซ์เดี๋ยวคราฟไว้ต่อนะ ทีนี้ผมก็จะทำภารกิจเพื่อพาสเตโกกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวขอเนื้อเจ้าสามเข่าตัวนี้ก่อนนะ โอเค ได้เนื้อแล้ว ไป ทีนี้ก็กลับบ้านกัน เดี๋ยวผมจะมาให้ดูคุณสมบัติของ Stegosaurus นะครับ คือเอาจริงมันก็ทำอย่างอื่นไม่ได้นอกจากฟาร์มเบอร์รี่นะ ก็รอดูได้นะเฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ไข่ของบาริโอนิก เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยตั้งแต่เล่นมา <laughs> ผมพูดจริงนะ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเพิ่งเคยเห็นไข่ของบาริโอนิกนะ คล้ายกับไข่เทเลเบิร์ด โอ้ย อะไรเนี่ยพวกคอมปี้ มาบังอาจกล้ามากัดพาราซอเรา ไม่รู้ซะแล้วว่าพาราซอของเรามันเก่งแค่ไหนอะ มา แต่ว่าขวิดยากมา <laughs> ขวิดยากชะมัดเลย โอเค อะ สเตโก จัดไปดิ ทีเดียวตาย แต่ว่าทำไมมันวิ่งช้าจังวะ สเตโกเนี่ย จะวิ่งทันพาราซอของเราไม่รู้เนี่ย ตรงนี้มีสไปโนอาละวาดอยู่นะครับ ไม่รู้เวลไหนนะ ทุกคนดูดิ มันวิ่งช้าขนาดไหนอะ <laughs> ผมคงต้องขี่สเตโกละ ส่วนพาราซอให้วิ่งตามตูดนะครับ โอเค ผมตัดสินใจใหม่ละ มารีวิวตรงนี้เลยแล้วกัน ทุกคนดูนะครับ การฟาร์มเบอร์รี่ของมันนะ มันก็จะคล้ายๆกับบอนโต้นะครับ แต่ว่าหางของมันจะสั้นกว่านะ มันจะสามารถฟาร์มได้เวิงกว้างกว่าสามเข่านะ หรือว่าผมคิดไปเองไม่รู้ โอเค ทุกคนดูได้เลยนะครับ ส่วนการฟาร์มอัตราได้เบอร์รี่เนี่ยก็น่าจะไม่ต่างกันกับสามเขานะครับ เพราะว่ามันเป็นพวกฟาร์มพืชได้ดีเหมือนกันนะ แล้วก็พวกไม้ wood กับ thatch เนี่ยก็คือฟาร์มได้ดีเหมือนกันนะครับ ทุกคนดูได้เลยนะครับ นั่นไง ถือว่าเป็นเอาตัวที่เอามาใช้แทนสามเขาได้นะครับ และก็เป็นตัวที่อยู่สูงกว่าสามเขาด้วยนะ แรปเตอร์ไม่น่าจะกระโดดขบเราถึงอะ เราขี่สามเขาเนี่ยแรปเตอร์กระโดดขบถึงนะ ผมบอกเลย คือผมเคยละขี่สามเขาไปแบบนี้แหละ แรปเตอร์มาเท่านั้นนะครับ ผมโดนขบตายเลย สามเขาก็ช่วยไว้ไม่ทัน โอเค ขี่สเตโกน่าจะปลอดภัยนะ เราได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ฟาร์มแป๊บเดียวเอง ทุกคนดูดิ ฮะ ถือว่าได้เมล็ดพันธุ์ของแครอทมานะครับ และก็ข้าวโพดนะ เก็บเอาไว้นะครับ ส่วนพวกนี้ พวกเมล็ดพันธุ์อื่นๆเนี่ยก็ถือว่าไม่โอเคนะครับ เพราะว่ามันเป็นเบอร์รี่ พวกเบอร์รี่เนี่ยก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่อะ เดี๋ยวมาฟาร์มหาเมล็ดพันธุ์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเพาะปลูกนะ คือการฟาร์มเมล็ดพันธุ์นั่นไง ได้มาละ ได้ของมันฝรั่งมาด้วย โอเค เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงจะให้ความรู้นิดหน่อยนะครับ ฮะ ถ้างั้นผมก็คงจะต้องจบคลิปลงเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ